แล้วไม่เห็นหลายคนเลย รอบที่แล้วไม่เห็นหลายคนเลยเข้ากลุ่มเด้อแม่ไปสกิดเลย เอารีบเข้าแล้วก็ไอ งาน meeting fan meet แอนอรดีอะครับวันที่หกซึ่งจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานนะทุกคนจริงๆแล้วก็จะเป็นหลายงานคืองาน grand opening โรงแรมด้วยครับ grand opening อ่า grand opening คาเฟ่ห้องประชุมแล้วก็ครบรอบสองปีโรงแรม The Boss Green Hotel นะครับแล้วก็เป็นงานวันเกิดคุณแอนซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คือเป็นแฟนมีตให้แอนได้ได้ ได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับกระชับมิตรจังสิไหมครับคือได้ได้ได้มีความแบบสนิทใกล้ชิดกันนะฮะแล้วก็มันเป็นวันสำคัญหลายคนบอกว่าหากแอนอรดีวันนั้นต้องปรากฏตัวและต้องมาแสดงออกถึงถึงความรักความจริงใจที่มีต่อกันนะครับตอนนี้เหลืออยู่ร้อยที่นั่งครับเราเปิดจำกัดแค่สามร้อยที่นั่ง ก็คือไม่ไม่คือทุกคนที่จะมาเข้าร่วมงานนี่ต้องจองก่อน ต้องจองก่อนนะครับไม่ใช่มาวันมือนั่นบ่เมนมาม่าเราไม่มีไม่มีที่เข้าแล้วจะนอยนะเพราะว่าไม่ได้จองเราคือพื้นที่เราคือการจัดงานเนี่ยเราจะเซตทุกอย่างให้พอเหมาะกับจำนวนคนสามร้อยคนพื้นที่การต้อนรับเอียงต่างๆนะครับ พื้นที่การต้อนรับอะไรต่างๆเราจะเพื่อคนที่จองซึ่ง นะฮะด้วยพื้นที่นะครับเอาแบบว่าให้มันอบอุ่นและดูแลทั่วถึงเนี่ยสามร้อยคนเท่านั้นฉะนั้นบ่อยากให้ทุกคนผ่าน เห็นบอกว่าแฟนคลับแอนอรดีมีเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยสามร้อยคนใครจะเป็นหนึ่งในสามร้อยนะครับก็ไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story ใช่ไหมครับที่ที่หน้าเพจผมก็มีการแชร์อยู่เพจแอนก็มีการแชร์อยู่นะฮะบัตรหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหรือเก้าสิบเก้าไม่แน่ใจ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะฮะได้เสื้อหนึ่งตัวและเสื้อก็จะมี เสื้อแฟนมีตก็จะมีเฉพาะคนที่ ซื้อบัตรเข้าไปเท่านั้นนะครับที่เข้าร่วมงานเท่านั้นไม่ได้สั่งมาเผื่อ ไม่ได้เอามาขายโมได้เอามาขายเด้อ ในเบื้องต้นแบบนี้นะครับ คือนอยกับ Facebook ที่มันยกเลิกให้ใช้ฟิลเตอร์ แล้วพอไม่ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ขาดความมั่นใจ อ๋อคือคือลิงก์ที่ผมปักหมุดตอนนี้อะฮะมันเป็นลิงก์กลุ่มปิด อี พี หกใจเกินร้อยวันที่สิบสองนี้ นะครับก็มีน้องกีตาร์อ่านิพาพรนะครับวันแม่วันแม่ ไลฟ์สดกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันแม่อันนี้คือคือคนละคนละงานนะเอออันนี้ร้อยร้อยเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสี่บาทอันนี้คือคือที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้นะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท อี พี ที่หกหมอลำใจเกินร้อยรับเชิญน้องกีตาร์นิพาพร นะครับส่วนงานของแอนอรดีวันเกิด meeting เนี่ย fan meet ของแอนเนี่ยครับ ก็น่าจะเป็น fan meet ครั้งแรกของแอนด้วยนะพูดถึงที่เป็น เดี่ยวๆนะฮะเป็นเป็นวันสำคัญแล้วก็มันสำคัญหลายอย่างนะทุกคนเป็นวันครบรอบสองปีของของการเปิดให้บริการโรงแรมนะครับแล้วเราก็จะ grand opening พร้อมๆกันกับ การเปิดคาเฟ่ restaurant มาลองเดอร์นะครับเป็นคาเฟ่และร้านอาหารด้วยนะครับไม่ใช่แค่คาเฟ่เฉย นะครับมี มีคาเฟ่มีอาหารมีเครื่องดื่มมีบาร์มีไวน์มีอย่างสีนะครับแต่ก็จะเปิดก่อนนะเปิดก่อนวันที่หกแต่ว่าแต่ว่าเราจะ grand opening วันเดียวกันเลยแบบอย่างเป็นทางการก็คือวันวันวันเกิดของคุณแอนนะครับแล้วทีนี้ก็ grand opening ห้องประชุมด้วยเราก็จะได้มาสัมผัสนะทุกคนวันนั้นก็จะได้ถ่ายภาพถ่ายอะไรกันนะซึ่ง ธงที่เราตั้งก็คืออยากให้ทุกคนได้ มี มีโอกาสได้ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเปิดอกเปิดใจกันในวันนั้นนะฮะแอนอรดีเดอร์ หมายถึงผมเนี่ยเป็นเป็นผู้อำนวยการ <laughs> ผมจะเป็นผู้ support ทุกๆคนนะ support ทั้งศิลปินแล้วก็ support แฟนคลับนะวันนั้นนะครับผมก็จะทำหน้าที่เป็น staff นะทุกคน อืม อ่าสำหรับตัวนี้นะฮะบัตร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยที่นั่งนะครับ ไม่มีการจองหน้างานไม่มี walk in บ่แม่นว่าคือคือคือบางคนด้วยความแบบว่าไม่ไม่เข้าใจอะเนาะเห็นเราประกาศโพสต์งานอย่างนี้พอถึงวันมาเลยโดยที่ไม่ได้จองไว้ซึ่งเราก็ อยากจะบอกว่าคือเราจำกัดแค่สามร้อยคนนะฮะจำกัดสามร้อยคน คันเฮามาเนี่ยเฮาสิบ่มีหม่องนั่งเฮาสิบ่ได้รับการต้อนรับเนี่ยเฮาอย่าน้อยเด้เพราะว่าเราก็เราก็ประกาศ บอกทุกท่านแล้วว่าถ้าต้องจองก่อนเท่านั้นตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งร้อย นะครับหนึ่งร้อยที่นั่ง บัตร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นี่ผมว่าบ่แพงเลยเพราะว่าได้เสื้ออีกตัวหนึ่ง เสื้อไว้เป็นที่ระลึกนะหลายคนก็ถ้า คนคนที่แบบรัก เอ็นดูนะก็จะสะสม สะสมเสื้อแอนอรดี แปดสิบหกที่นั่งสุดท้ายจ้างานแฟนอ๋อเหลือแปดสิบหกที่นั่งสุดท้ายนะ ไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะครับเพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะ ไม่ไอเพจที่ผมปักหมุดอยู่ตอนนี้ก็คือบัตรกลุ่มปิดใจเกินร้อยวันที่สิบสอง ร้อยยี่สิบสี่บาทแต่ถ้าใครจะจองที่นั่งมางานแฟนมีตแอนก็คือไปที่เพจซื้อตั๋ว เอ บี Story พิมพ์ค้นหาใน Facebook ค้นหาเพจ เอ บี Story อ่าเพจซื้อตั๋ว เอ บี Story นะครับ จองไปแล้วสิบห้าคนโอ้โหมากลุ่มใหญ่เลย แต่ ผู้จัดการโรงแรมก็ ก็ ดิวให้สำหรับคนที่จองโรงแรมไว้วันนั้นคือคือบางคนรู้ว่าจะจัดงานใช่ไหมครับ ยังไม่ได้เปิดจองที่นั่งแต่ก็จองโรงแรมไว้ก่อนฉะนั้น พี่โอก็เลยส่ง connection คนที่จองโรงแรมไว้ก็คือให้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 สิทธิ์ของคนที่จองโรงแรมอ่ะได้ได้เลือกที่นั่งตั้งตั้งแต่เริ่มเริ่มที่จะเปิดขาย ทั่วไปแต่ว่าแถวนั้นโรงแรมเยอะนะครับที่พักเยอะทุกคน ที่พักเยอะ ที่พักเยอะไม่ต้องห่วง เราจะซอดแจ้งไปด้วยกัน <laughs> วันที่หกโรงแรมโอ้ยเต็มตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดขายบัตรเลยครับ แม่สิริรักษ์จันทนาสวัสดีครับแม่ก็มาใช่ไหมครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบอ๋อ เก้าบาทนั้นให้ผม <laughs> ไม่ไม่ทุกคน สาม อ่าสามร้อยคนใช่ไหมอ่ะสองร้อยเก้าสิบตัดไปเป็นค่าเสื้อเนาะ ทุกคนอันนี้คือคืออยากให้ทุกคนมาเจอกันจริงๆนะหนึ่งพันบาทสามคนก็สามแสนศิลปินสองวงก็สามแสนแล้วครับเวียงนฤมลแล้วก็พี่อ้อมไม้เมืองอ่ะเออ แต่แต่ก็คืออยากอยากให้ทุกคนมามาได้มาเจอกันนั่นแหละถ้าสิขายบัตรสองสามพันหนึ่งสิก็คือจังแบบ มันมันสิแพงเนาะแต่จริงๆคือ คือเราก็อยากให้ทุกคนมามากกว่า นะครับก็เลยแบบเออก็เอาบัตรแบบพอดีพองามผมก็คิดว่าไม่แพงเกินไปหรอกก็ได้เสื้อด้วย นะฮะมันได้แค่สามร้อยที่นั่งใช่ไหมสมมุติว่าหนึ่งพันบาทกลมๆเนี่ย อ่าตัดสองร้อยเก้าสิบให้เป็นค่าเสื้อไปเนาะหนึ่งพันบาทเนี่ยสามร้อยคนก็สามแสน เวียงนฤมลก็แสนกว่าพี่อ้อมก็ ใช่ไหมล่ะเออ แม่จะซื้อกลุ่มปิดสักยี่สิบใบนะขอบพระคุณครับแม่ แต่วันนั้นใครจะอ่า หยอดกระปุกสถานที่ก็ได้ ค่าสถานที่คือฟรีเออค่าสถานที่มันเพราะมันเป็นของเราคืออยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับอืม โอ้ยมาแหกให้แน่มือแรก grand opening ก็มาแหกให้แน่ เก้าบาทนะให้ผมโหลด เก้าบาทนั้นให้ผมได้ไหม เป็นค่าสถานที่ก็ได้ ไม่เคยไปอีสานเลยค่ะดีใจจังยินดีต้อนรับนะครับแม่ครับ คุณบอยครับเด็กๆไปไหนอยู่บ้านขอนแก่นครับผมผมมาทำงานครับ น่าจะต้องได้เตรียมตัวแล้วแหละอีกเอาอีกคุยอีกสิบนาที เดี๋ยวจะพาทุกคนซอดแจ้ง วันนั้นผมจะไม่ขึ้นเวทีนะแต่ผมจะอยู่หน้าเวทีกับทุกคน ไม่มันจะเป็นคนละ feel นะอันนี้คือเรา เราตั้งธงชัดเจนแล้วมันเป็น fan meet ของแอนอรดีนะครับ มันจะต้อง happy ทั้งผู้ทั้งศิลปินและแฟนคลับนะวัตถุประสงค์ของคำว่า fan meet คือมันตายตัว อยู่แล้วนะครับมันก็สิก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะ ที่จัดเพราะว่าปีที่แล้ว สถานที่มันไม่พร้อมมันก็แค่แบบมาร่วมอวยพรวันเกิดเนาะ แล้วก็ดูเบียร์พร้อมพงษ์มีแบบเป็น โต๊ะแต่ปีนี้เราขายเป็นแบบเก้าอี้นะครับมาคนเดียวก็ได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ รอบต่อไป meeting เอ บี พี พี นะครับบัตรเท่าไหร่ก็ซื้อค่ะครับผม อ่า meeting บอยศิริชัยนะบัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสนใจไหม จะเป็นเป็นแต่แสบเนาะนะคอมเมนต์โอ้ยคันคันแคลดีนี่ยำน้ำแข็งพร้อมคุณแล้ว นี่ โรงแรมเต็มยังครับเต็มแล้วครับของของวันที่หกใช่ไหมครับเต็มแล้ว แต่แต่ที่พักแถวนั้นก็เยอะนะครับทุกคน โรงแรมแถวนั้นเยอะเลย โรงแรมแถวนั้นหลายครับ อยากไปแต่ติดไหว้สารทจีนพอดีเสียดายมากๆโอ้แม่แม่เรามาเปิดวงก็ได้ครับ ซื้อสองบัตรพี่โอนสองสองพันหกเด้อที่เหลือก็เงินทอนให้เป็นค่าสถานที่นะ ไม่มันเราจะมาเล่าหมดไม่ได้หรอกทุกคนอย่าเพิ่งถาม ฟังในสิ่งที่ผม เฉลยนะแต่ว่าคือมันเล่าหมดไม่ได้มันรอรอให้ ถ่ายมันเป็นความเซอร์ไพรส์แน่ เปิดเลยครับจะได้สบายใจ ยังไงนะครับเนี่ย อายคันบัตรเต็มขายกลุ่มปิดในเด้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเราเอาตรงนี้ไปก่อน เหลืออีกแค่แปดสิบกว่าที่นั่งนะทุกคนแปดสิบกว่าที่นั่งเลยบ่อยากให้บ่อยากให้พลาดเลย นะครับ คนรักแอนอรดีอ่ะเท่าไหร่อ่ะ เขาหลายบอแฟนคลับของแอนที่บอกว่ารักแอนอรดีเนี่ย เห็นบอกว่าเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหม เป็นหมื่นเป็นแสนแม่นบ่ครับ แต่แฟนมีตครั้งแรกของแอนเนี่ยแค่สามร้อยคนเราจะต้องชิงเข้ามาเป็นหนึ่งในสามร้อยนะ มันสิได้มีเทื่อต่อไป <laughs> แม่ก็ตรงว่าแม่ก็ตรงศาสตร์จีนแต่สิไหว้ก่อนมือหนึ่งยันบ่ได้ไป <laughs> เอาแม่มันไหว้ล่วงหน้าได้อยู่ติ โอ้เอาเฮ็ดจังซี่ก็ได้ติ คือจังบุญข้าวสากบ้านเฮานี่สมมุติว่ามือมือบุญข้าวสากบ่ว่างจังซี้ ไหว้ยายข้าวสากก่อนได้อยู่แม่นบ่ เติมเติมน้ำก่อนไหมลูกบอยอ๋อเติมนะ เอาน้ำใส่ก่อนเด้อ พร้อมโอนขา
สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีจ้ะหนู
คุณป้าเคยซื้อหวยกับไทยเจริญพลัสบ้างไหมคะ
เคยสิจ๊ะ ป้าซื้อหวยลาวเป็นประจำ เพราะออกรางวัลบ่อย
ถอนเงินนานไหมคะ
พี่ก็ถอนบ่อยนะ ส่วนมากก็วันเดียวกัน
ถ้าถูกก็โอนเลย
อ่า อ่าขอบคุณครับ เดี๋ยวอีกอีกห้านาทีผมจะลงไลฟ์แล้วนะ ทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับพี่ๆแม่ๆครับ ช่วยกันขายบัตรกลุ่มปิดให้ผมหน่อยนะ วันที่สิบสองนี้นะครับมีน้องกีตาร์นิพาพร